สวัสดีครับนะครับหมอวัวตัวด่วนหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้ เข้ามาผสมเทียมนะครับ แม่วัวอยู่นู้นนะครับ ปีที่แล้วเราก็มาผสมได้ตัวเมียนะครับคลอดได้น่าจะประมาณ 2 เดือนกว่า ปีที่แล้วเลือกใช้พ่อพันธุ์เป็น SR 026 Triple X ตอนนี้เขาน่าจะชื่อว่าก้าวไก่ นะครับ กับแม่ แดงใหญ่ แต่ลูกออกมานะครับ ได้ตัวเมียก็จริงหนานะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยแดง ไม่แดงเลยแหละ เดี๋ยว รอบนี้ก็เลย ตรวจระบบสืบพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มี VF อยู่รังไข่ด้านขวา ขนาดสวยเลยประมาณ 16 มิลนะครับ ก็ ชั่วโมงการเป็นสัดเนี่ยหลังยืนนิ่งประมาณ 24 ชั่วโมงเราเข้ามานะครับ รอบนี้ผมเลือกใช้เป็นเกษตรกรให้เราเลือกเนาะก็ อยากได้แดงๆ ตัวที่ไว้ใจที่สุดนะครับ ก็มีช็อกโกแลตนี่แหละกับพริกแดง แล้วก็ hp006 โลโก้รอบนี้ผมจะเลือกใช้เป็นช็อกโกแลตแล้วกัน อยากได้ความหนานะครับ อยากได้ความหนาและเปอร์เซ็นต์ตัวเมีย ด้วยนะครับ ไปลองดูเพราะว่าแม่เขาเป็นแม่ไทย แม่ไทยแล้วก็ผิวส้มๆนะครับ ติดนาคด้วยนะครับ เดี๋ยวไปลองดูว่าจะคุมสีได้ไหมนะครับ แต่ผมคิดว่า ช็อกโกแลตเอาอยู่นะครับ เอาอยู่ เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวพาไปดูแม่นะครับ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยถุงมือละห้อยอยู่นี่ ลูกไม่แดง เดี๋ยวพา แม่เขานะครับ เครื่องไม่แดงหน้าก็ ติดหนักๆกับตา แดงๆขอบหูแดงๆนะครับ UN 417/1 อย แน่แน่ถอย ถอยลูกถอยเร็ว ลูก SR 026 ลูก Triple X นะครับ พ่อแดงแม่แดง ลูกแดงแต่หัว <laughs> หนาดีอยู่แต่ว่าไม่แดง แต่ว่าเด็กปั๊บอยู่ ยังไม่ถึง2 เดือนดี เว้ยคือสิเก่งแทนลูก นี้ Triple X นะครับ แต่ผมมักนะสีแบบนี้ ชอบสีประมาณนี้แหละ ไม่ต้องแดงมาก โอ้โอ้โอ้อันนั้นแม่แดงนะครับ พ่อก็แดงออกเหลืองนะครับ Triple X เรานี่แหละมาผสมนะครับ แต่ว่าไม่หลงแน่นอน หลอดเขาแน่ๆ อันนี้ก็ลูกของ Triple X เหมือนกัน เพศผู้นะครับ นี่ตัวผู้ นี่มาผสม UN 417 นะ กับแม่เจ้า Triple X เมื่อกี้นี่แหละ มาแก้มือ อยากได้สีแดงๆครับ มาดูแม่สาวตัวนี้ ว่าไงพ่อหนุ่ม ถือว่าเป็นบรรยากาศการเบิ่งงัวยามมื้อแลงเนาะนะครับ โซนนี้เรามาผสม คอกนี้เราผสมทั้งหมด แต่ว่าเขามีตัวผู้นะครับ ที่กำลังขึ้นมาใหม่ ไม่รู้ว่ามันจะชนเราไหมเนี่ย มองตัวเมีย ไม่น่าจะชน แต่ว่าเดินมาดูอาการน้องตัวนี้นะครับ เขานอน ไม่รู้ว่าเกิดจากเจ็บขาที่ตัวผู้เขาขึ้นปีนหรือว่ายังไง พระเอกอย่าทำหมอเด้อ หมอสู้เด้ เขาไม่ใช่หมอวิ่งเด้ ไปลูกไปเร็ว ไปได้บ่ เดี๋ยวมาดูตรวจดูอาการอันนี้ให้พี่เขา มันผสมไม่ได้นะไอตัวนี้ โอ้แต่เพศบวมอยู่ เมือกไหลเลยแหละครับ เมือกไหลย้อยเลย จะไม่เห็นในกล้อง เรายังไม่รู้จักนิสัยไอตัวนี้ดี อย่าเพิ่งเข้าใกล้นะครับ เนี่ย เอาเรื่องเหมือนกัน สองหนุ่มน้อยเนี่ย ไม่แน่ใจแต่ผอมมากตัวนี้ ได้ไหม แต่ถามว่าผสมได้ไหมยังไม่น่าผสมนะตอนนี้ เวลาแล้วก็ความสมบูรณ์ด้วยนะครับเขาติดผอมมากๆ แต่ถ้าจะเอาผสมกะให้ท้องแล้วก็ให้อ้วนนี่ก็ ต้องลองตรวจระบบสืบพันธุ์ดู อันนี้คือเขานอนแล้วเขายอมตัวผู้เนาะ เขาเอาตัวผู้ออก มันไม่ยอมให้ตัวผู้ขึ้นทับ ก็จะนอนแบบนี้ ตอนนี้ทายาทพริกแดง มองตัวเมีย ต้นบาง หาตัวอื่นมาใส่ให้ โอเคคลิปให้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนบัตรผสมให้พี่แกก่อนแล้วก็จะเดินทางกลับแล้ว โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเขียนบัตรผสมแล้วก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับครับ เดี๋ยวต้องดูอีกเคสหนึ่งว่า อาการเป็นยังไงก็อยู่ไม่ไกลกันมากยังอยู่ในนากลางเราอยู่นะครับ โอเค ไปเก็บของเขียนบัตรผสมนะครับ ก็ผสมวันนี้ก็จะคลอดประมาณ วันที่1 ธันวานะครับต้นปียังอยู่ในปีนะครับลูกเขาได้เดือนกว่าๆก็ผสมแล้วแล้วก็ได้ตัวเมียด้วยก็ถือว่าเป็นคอกหนึ่งที่ เนี่ยครับเลี้ยงบ้านๆแต่ว่า ได้ลูกทุกตัวเนาะ เราผสมผ่านไป3ตัวแล้วนะตัวนี้ตัวที่4นะครับ ถ้าตัวนี้ติดอีกก็เหลือแค่ตัวที่นอนอยู่ข้างล่าง เขาเป็นสัตว์เหมือนกันแต่ว่า มันมีตัวผู้อยู่ตัวผู้คุมอยู่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนบัตรผสมแล้วก็จะได้เดินทางต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปแล้วเพียงเท่านี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณและสวัสดีครับ